50 ประโยคทรงพลังสร้างแรงบันดาลใจ โปรดฟังวันละ2 ครั้ง ข้อที่ 1 คนที่สำเร็จสำเร็จท่ามกลางความไม่พร้อม คนที่ไม่สำเร็จมักรอให้พร้อมก่อนเสมอ ข้อที่ 2 ความล้มเหลวคือโอกาสในการเริ่มต้นทำสิ่งเดิมอีกครั้งอย่างชาญฉลาดกว่าเดิม ข้อที่ 3 อนาคตของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำในวันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ข้อที่ 4 อัจฉริยะเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจเพียง 1% ส่วนอีก 99% คือการลงมือทำ ข้อที่ 5 อย่าเพิ่งยอมแพ้ จุดเริ่มต้นนั้นมักจะยากที่สุดเสมอ ข้อที่ 6 จงอย่าสัญญาใดๆตอนคุณกำลังมีความสุข จงอย่าตอบโต้ตอนที่คุณโกรธ และจงอย่าตัดสินใจตอนที่คุณกำลังเศร้า ข้อที่ 7 จงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลา สตีฟ จ็อบส์ ข้อที่ 8 เรียนรู้จากวันวาน ใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ มีความหวังกับวันพรุ่งนี้ สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดตั้งคำถาม อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ข้อที่ 9 ถ้าคุณบินไม่ได้ก็ให้วิ่ง ถ้าวิ่งไม่ได้ก็ให้เดิน เดินไม่ได้ก็ให้คลาน ทำอย่างไรก็ได้ให้ถึงเป้าหมาย มาร์ติน ลูเทอร์ คิง ข้อที่ 10 การเป็นอัจฉริยะประกอบด้วยแรงบันดาลใจ 1% และหยาดเหงื่ออีก 99% โทมัส อัลวา เอดิสัน ข้อที่ 11 ไม่เริ่มต้นในวันนี้ จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ ข้อที่ 12 คนอ่อนแอกลัวความคิดของผู้อื่น คนโง่เขลาต่อต้านความคิดของผู้อื่น คนฉลาดศึกษาความคิดของผู้อื่น คนเฉียบแหลมโน้มน้าวความคิดของผู้อื่น โรแลนด์ เอนอมิก ข้อที่ 13 ผมเป็นคนเดินช้า แต่ผมไม่เคยเดินถอยหลัง อับราฮัม ลินคอล์น ข้อที่ 14 มีคนมากมายเหลือเกินที่ใช้เงินที่เขาไม่มี เอาไปซื้อของที่เขาไม่ได้ต้องการ เพื่อไปโอ้อวดคนที่เขาไม่ได้ชอบ วิล สมิธ ข้อที่ 15 ทุกอาชีพไม่มีไส้แห้ง ไม่ว่าอาชีพใดๆก็ตามที่คุณไส้แห้ง เพราะคุณมันหมาไม่แดก มึงมันกระจอกไง มึงมันไม่คิดอะไร มันอยู่ที่ใจคุณเอง ถ้าคุณมีใจสูง คุณก็รอด ถ้าใจคุณต่ำ คุณก็จบ อาจารย์เฉลิมชัย ข้อที่ 16 ไม่มีอะไรน่าอายเท่ากับการมองดูคนอื่นกำลังทำในสิ่งที่คุณเคยพูดว่าทำไม่ได้ ข้อที่ 17 คนที่ไม่เคยทำผิด คือคนที่ไม่เคยทำหาอะไรเลย ข้อที่ 18 เมื่อผมอายุ 5 ขวบ แม่บอกผมว่าความสุขคือกุญแจของชีวิต พอผมเข้าโรงเรียน ครูถามผมว่าผมอยากเป็นอะไร ผมตอบว่าผมอยากเป็นความสุข ครูบอกผมว่าผมไม่เข้าใจคำถาม ผมจึงตอบครูไปว่าครูต่างหากที่ไม่เข้าใจชีวิต จอห์น เลนนอน ข้อที่ 19 วิธีทั่วไปที่ทำให้คนสูญเสียพลัง คือการที่พวกเขาคิดว่าตัวเองไม่มีพลัง ข้อที่ 20 มี2วันที่สำคัญ คือวันที่คุณเกิดมา และวันที่รู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร ข้อที่ 21 ไม่ว่าคุณจะมีความสามารถอะไร หรือฝันว่าจะทำอะไรได้ จงเริ่มต้นซะ เพราะในนั้นมีความอัจฉริยะ มีความกล้าหาญและเวทมนต์อยู่ในตัวของมัน ข้อที่ 22 มีคนบอกว่าแรงบันดาลใจอยู่ได้ไม่นาน มันก็เหมือนการอาบน้ำนั่นแหละ เราถึงได้แนะนำให้สร้างมันขึ้นมาทุกๆวันไง ข้อที่ 23 วิธีเดียวที่คุณจะไม่ถูกคนอื่นวิจารณ์คือ ไม่ต้องทำ ไม่ต้องพูด และไม่ต้องเป็นอะไรทั้งสิ้น อริสโตเติล ข้อที่ 24 จงถาม แล้วท่านจะได้รับ จงค้นหา แล้วท่านจะค้นพบ จงเคาะ แล้วประตูจะเปิด ข้อที่ 25 จงเริ่มต้นจากที่ที่คุณอยู่ ใช้สิ่งที่คุณมีและทำในสิ่งที่คุณทำได้ ข้อที่ 26 ทุกสิ่งทุกอย่างมีความงดงามอยู่ในตัวของมัน แต่คนส่วนใหญ่มักมองไม่เห็น ขงจื้อ ข้อที่ 27 ผมไม่ได้ล้มเหลว เพียงแต่เจอวิธีที่ไม่ได้ผล 10,000 ครั้งเท่านั้น โทมัส อัลวา เอดิสัน ข้อที่ 28 คนที่พูดว่าไม่สามารถทำได้ ไม่ควรไปขัดขวางคนที่กำลังลงมือทำ ข้อที่ 29 คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อ ไม่ว่าคุณเชื่อว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ คุณคิดถูกทั้งสองอย่าง ข้อที่ 30 ถ้าคุณมองเห็นในสิ่งที่คุณมีในชีวิต คุณก็จะยิ่งมีมากขึ้น แต่ถ้าคุณมัวมองในสิ่งที่คุณไม่มี คุณก็จะไม่มีวันรู้สึกพอได้เลย ข้อที่ 31 คุณอาจจะผิดหวังเมื่อคุณล้มเหลว คุณจะจบสิ้นเมื่อคุณไม่ลองพยายาม ข้อที่ 32 วิธีเดียวที่จะสร้างสิ่งที่สุดยอด คือคุณต้องรักสิ่งที่คุณทำ สตีฟ จ็อบส์ ข้อที่ 33 การเป็นคนกล้าไม่ได้หมายความว่าไม่มีความกลัว แต่เป็นการตัดสินใจว่ามีบางสิ่งสำคัญมากกว่าความกลัว ข้อที่ 34 จงเฝ้าดูความคิด เพราะมันจะกลายเป็นคำพูด จงเฝ้าดูคำพูด เพราะมันจะกลายเป็นการกระทำ จงเฝ้าดูการกระทำ เพราะมันจะกลายเป็นนิสัย จงเฝ้าดูนิสัย เพราะมันจะกลายเป็นชะตากรรม เล่าจือ ข้อที่ 35 ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ตูนบอดี้สแลม ข้อที่ 36 จงอย่าอนุญาตให้ตัวเองยอมแพ้ ข้อที่ 37 ไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยได้ ถ้าคุณไม่อนุญาต ข้อที่ 38 จำไว้ว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมีหรือเป็น แต่ขึ้นอยู่กับความคิดของคุณต่างหาก เดล คาร์เนสกี้ ข้อที่ 39 สิ่งที่สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงที่สุดของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากการตั้งความฝันไว้สูงแล้วไปไม่ถึง แต่เป็นการตั้งความฝันไว้ต่ำต้อยติดดินแล้วทำสำเร็จต่างหาก ไมเคิล แองเจโล ข้อที่ 40 ทุกๆ1นาทีที่คุณจมอยู่กับความโกรธ คุณกำลังสูญเสียความสุขไปแล้ว 60 วินาที ข้อที่ 41 ความสำเร็จเกิดจากการทำพลาดซ้ำๆ แต่ไม่สูญเสียความกระตือรือร้น ข้อที่ 42 การเดินทางเป็นพันๆลี้ต้องเริ่มจากก้าวแรกเสมอ เล่าจือ ข้อที่ 43 เมื่อคุณเลือกที่จะมีความหวัง ทุกอย่างก็เป็นไปได้ ข้อที่ 44 จงอย่ารีรอ เวลาไม่เคยมีช่วงที่เหมาะสม นโปเลียน ฮิล ข้อที่ 45 หากไม่มีความดิ้นรนก็ไม่มีความก้าวหน้า ข้อที่ 46 1 ปีต่อจากนี้จะกลายเป็นสิ่งที่คุณเริ่มทำในวันนี้ ข้อที่ 47 มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำแต่สิ่งเดิมๆ แต่หวังที่จะได้เจอกับผลลัพธ์ที่แตกต่าง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ข้อที่ 48 วิธีที่ดีที่สุดที่จะทำนายอนาคตคือ สร้างมันขึ้นมาเอง ข้อที่ 49 ทำต่อไปเรื่อยๆ ทุกคนเก่งได้เพราะวิธีนี้เท่านั้นแหละ ข้อที่ 50 ใครก็ตามที่เขาทำให้คุณโกรธได้ เขาได้ชนะคุณไปแล้ว ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต